สบายดีทักทายสวั ai, สดีสวัสดีพ่อแพี่น้องสู้ขูสส protects, สสส่ส, andan, สู้คนเหมิงกะพากันมาตัดหญ้านะพี im ่น้องเนาะตัดหญ้าหิ้งงอพี่น้องเลยว่าบริกรหญ้าได้มือสบายดีพ่อแม่พี่น้องน้ำคิงสบายดีไปลลูกนี่ดูเฮ้ยรุ่มารมณ์เนี่ยะอันนี้มาตัดกันอยู่ตัดอยู่ข้างอยู่ลรางบาทเลยพี่น้องหน้า เพลนลังบ so ้านเนาะตัดในหน้าในนข้าเพลนเนี่ยหย่ามันกัเดิ่มโมมี่เนาะพี่น้องเพราะว่ากาตัดเรื่อยๆอยู่มันกัเริ่มมันถี่เบิดพ้นี่ได้พี่น้องกลับมิได้ทาเพลนเกี่ยวเขาเกี่ยวหนามเพื่อทาเพลนเกี่ยวเขาเกี่ยวหนาม็คือชิมีแห้งได้พี่น้องก็เลยมีเฟื่องมีเอาก็ปล่อยสามารถปล่อยเขผาถุงได้เนาะหัวกันเพลนพนเขาเพลนนั่งกับเขาได้เอาเฟืองเนาะพี่น้องเอาเฟืองไว้ให้กิน มาตัดมาทำเองพี่หอยซุปเอาเขากะข้ากเกี่ยวน้ำนนไรก็ม่อี่ครับเดือ,งอย,อยงออ่าอยด้วยกัอ่ะเดี๋ยวนอนตัดกันพี่น้อง มาเนาะพี่น้องแต่ว่าผู้นึงตัดผู้นึงกวดมันก็จะไว้ได้เอไว้ก็กันปกติกะไอ้ดอนเพิ่นมาเ่นเวมาะาไหไว้ กางนายรถอยู่ห่มจอดแสดงใบหมปฝ่าโตคนตัดกระตัดเลยมดพ้นพี่น้องเอ้ยคึบ่เต็มอพี่น้องคันนะาวเดียวเอาไว้นี่ก่อน อาจจะไปกวดกวดไ้บรรยากาศก็ดีแห้งพี่น้องขึ้มพ้นมาแล้วผูทางผู้ขึ้มเลยจนโบเห็นอ่ามะตอนมะยังยังเดดเยอะตัดไปตัดมาว่ามึงอนพ้นสับยังได้อยู่ไอ้โดนตัดไว้ขนาดกวดคนกวดโคนหยัดน้ำมาทัน วดยากษีลยสันพี่น้องฝนตกมากก่อนนะคักยูตอนกินอยู่ในห่ม้ดอนพอกับพ่อล้วเนาะสัตวกขวดปันฝนมาให้เห็นแดดแจ่มอยู่เสาที่ว่าสีตกล้ เดี๋ยวแค่ยังไปกระสอบก่อนจะข้าห้อมแต่ว่าเพื่อนบอกเอาอันนั้นมาเลยอ้าวจะกวดท่าเด้อเดี๋ยวขอยไปส่วนพ้นก่อนผ่านตาไปส่วนพ้นฝนตกสามกิองเอ้ เมื่อ <Workers> นี้นั่งกินครับลูกตาคนกับไปลบที่เพียงเขาเนาะไปลบที่เพียงตัวแล้ไปลบคนด้วยนาะใส่ที่สอบพี่น้องเฮ้ยเออถ้าอะไรซ้ำสอบเนาะแง่งแง่งประธานในกฎอีกยายถามคนที่จะเข้าก่อนยันเปียกหอนมันเอาเนาะพี่น้องมันเอามาหลายมือเลยมันกระตุ้นด้วยโต๊ะด้วยฝนก่ะ เดราถาพ่นเชินเอื้อนก็นะพี่น้องเดี๋ราตอนอตไปกวดเอาไหมแห่งตกแห่งพี่น้องเอ้ยประมาณนีนางมานี่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรอต่อไปสาว่เศร้าก็บเป็นลุยเลยแหละแทงพ่นกวดเอาหนาเมื่อเลยเนาะมันว่าเศร้าก็ รอเบาไปเลยพี่น้องมันเปียกไปด้วยซะแย่นมันยังสมพลนสะอาบน้ำซื่อน้ำยังยังขั้นอาหารเชฟบอลตัดไปขั้นหนึ่ง มีม่ัวกันอยาดแล้วั่วได้พี่น้อง, <laughs> งหอน้าหยานี่ยังขั้นลยนี่แน,นอบรรอดนที่ปวดเนาะปวดตอบตอบใหม่ตอบใหม่เลยกรับุ๊จกระสอบโอ้มันสีนักแล้วพี่น้องเอ้ยหนามบนต๊ะใส่เนาะหนามที่นักั้งหนามนักข้ง,ยนะงขหยาได้หน่ะสอบกับชื่อบุคพเอหลอก สยหอบไปใส่ชาเด็กเนี่ยใส่กระสอบเนี่ยอ๋อน้อพี่น้องเดี๋ยววันนเอาใส่กระสอบกันแล้วจะไปใส่ให้เบิร์กเลยพี่น้องเอ้ยข้าวคนตกอ่านเดสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องฝนกับเรือเนื้อเส่าเลยนี่สีสอบยันหยันพี่น้องเอ้ยตามในนิ่งน้ำเนาะที่มันเหนือเต็มสระเล็กมาเลยอยากพี่น้องเอ้ยยากกว่านอนเดี๋ยวไปเาะกันอยู่เหยื่อพี่น้อง

เจ้าอันนั้นโอ้ป้าปยโอ้ยางนำกลนไหว้ระทูประต้นมามีหยาหันป้องจได้กระบอกเขาออออออ

มอนี sea, pool, right? mini, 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 mini ่ตัวเม่มอนี่ตัวผูเนาะมอหน่อยตัวผู้มอหน่อยลูกอีแถามอนี่มอนี่ลูกเหนีอีเดืองมอนี่มอนี่ท่านไอ้ท่อนมอนยังหน่อยอยู่เนาะมอหนำตะเวด

กินเน้าดีเนาะกินเน้าดีซ้ำึ่กินยา,ยยนาย้ดาีหนังกินเ้าดีอยู่ลูกมันกินเน้ได้มตนี่เนี่นเนี่เถานี้เถานีขึ้นขุนได้พี่น้องเลยนขุนมอนันเนีโมยังไงจับปนได้มอนัน,ออม,อน,นมอดำแต่ว่าขุนจับก็จับได้อยู่จับมั้งน,นื้มันขุนลูกมันก็ขุ่น ยืนน he. ี่ยตะกี้จ <Yeah. Yeah. S 1> er ับได้ยี่นอใหญ h à มันกินมันก็จับได้ยี่นอัแต่ผมมี nhà มันได้กินเนื้อมันก็บม่หิ้จับอยอีเทียนีเราซื้อมาใหม่เห็นมั้ยเหรอกินเนื้อได้เยอะเนื้อแก่เนื้อยั้งมักินเข่ากะมันสันพ้นตกมันก็บระโยชนมาอยู่พี่น้องบระหยัดเข่าเข่ากได้สันพ้นตกเพราะว่ามันก็ ยีบอลันมันกับน,นอนบ,นะบอดได้เนาะบอลบอดอนมุมมันเป็นหฮีนเป็นยังไงมันนอนบอดได้บอดอนคือลายมีแทนการอยู่บอดอนเจ็ดไม่อยู่เราพี่น้องผมมันฆ่าน้องตัวนี้เนะาะบอลมาจะเอาดินมาทมน้องเพียงจักน้อยหนึ่งนะพราะอะไรเห็นว่าอยู่ยกัเกาอกอลังขาจากเหล่าลงมาลงมาเห็นวอยู่อยู่นี้นี่พี่น้องให้มัน เขาเฉียดดีๆมันเนียนนะกว่านี้เนาะพี่น้องมันงามๆอนนะมันอันนี้เนี่ยมันเป็นตาอยู่แน่งวดมันไหลนอตอยังเนี่ซุ่มนี้มันกระนอตอยู่หรอกซจะมันแห้งซุ่มนี้มันกระนอตในนี้เขาเลยเนี่ยงพอเลยมวนจะชื่อเลยไม่น้องเอ้ยเขาเลยอันนี้เนี่ยยำเสากับปล่อยมันวารอนหอยยาในกะทิให้แผล สอบเดียวน้อพี่น้องสอบสอบแรงสอบเนี่ยมันาหนึ่งไหนกินก็เพราะว่จะน่้กับปอยนะเพื่อนปอยเพื่อนจะกินก,ออนกับไข่นนะันก็นเลยกินอยู่มันแต่้านกับโบอิ่มาแล้วพี่น้องเพราะวันกับโบกิหย่าเนาะไข่กัวโบปอ,นะปอ,ปอ,อย น้อพี่น้องก็ะสิได้ปีดคลิปไปเพียงจับนี้ยังได้กับผาโกดลอยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบัดวันในเรื่อพี่น้องขอ,อการคลิปนป้ำบมแหละสวัสดี